ต่อไปก็จะมาสาธิตการติดตั้ง เข้ามาในเคสนะครับ เพราะว่าเราจะเผื่อเราไปติดที่จับที่อะไร อ๋อลืมไปนะครับ ที่เขาแถมมาเขาจะมีตัวนี้ให้ผมด้วย จะเป็นขาจับนะครับผม ขาจับ นี้สามารถยืดหดได้ประมาณนี้ จับแล้วก็จับเวลาไปถ่าย โอเคเดี๋ยวผมสาธิตการติดตั้งด้วยแล้วกัน ไม่ยากไม่ยาก ก็แงะเลยครับ แงะ แงะตรงนี้ออกมาเลยแรงๆ ปุ๊บ ออกมาแล้ว ก็ตอนนี้สวมเข้าไป ปุ๊บ อ่า ต้อง งับตรงนี้ก่อน แล้วก็มีล็อกตรงนี้ ปุ๊บ กดเข้าไปเลยครับ จากนั้นเราก็มา สวมใส่ตรงนี้ครับ จะเป็นแบบนี้ โอเค ล็อก หมุนหมุนหมุน โอเค ก็จะออกมาแบบนี้ครับ แล้วก็สามารถถือไปถ่ายตรงไหนมาไหนก็ได้ ยืดได้ครับ โอเค ยืดได้ อ่า อันนี้ตามสเปคเขาเคลมกันน้ำอยู่นะครับ แต่กันได้ไม่ลึก ผมไม่แน่ไม่แน่ใจว่ากี่เมตรนะครับ แต่ทางที่ดีถ้าจะลงน้ำก็ควรที่จะซื้อเคสกันน้ำเพิ่มนะครับ แต่กันสั่นได้ดีแน่นอน มี Hyper Smooth ของ GoPro เจ็ด Black ก็ถือเดินถ่ายได้ โอเค ประมาณนี้ แต่ว่า มันก็จะมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับ ที่ผมซื้อมาเพิ่ม เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัว ที่ติด ที่คอนะครับ แล้วก็เอามาติดที่คอ ไม่ต้องใช้มือจับเผื่อเมื่อเราต้องทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะแถมตัวน็อตมาให้ด้วยนะครับ น็อตนี้ก็จะใจดีสะดวกในการ ใส่ก็แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะคล้องคอ คล้องคอปุ๊บ แล้วก็เดินไปได้ ก็สามารถปรับได้ครับ อาจจะเป็นคล้องคอตอนขับรถ คล้องคอตอนเดินไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็ได้ครับ สามารถบันทึกได้ โดยที่มือเราก็ทำกิจกรรมอะไรต่างๆได้เหมือนเดิม อันนี้อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งที่ผมซื้อมาเพิ่ม โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน ต่อมาชิ้นที่สอง ชิ้นนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับหนีบ หนีบเวลาเราสะพายกระเป๋าหรือว่าหนีบที่หมวกก็ได้นะครับ อย่างสมมติว่า เรา แบกเป้ มีเป้อยู่ แล้วก็จะเอาตรงนี้ไปหนีบเข้ากับเป้ ที่สะพายอยู่ที่ไหล่หรือว่าที่ตรงหน้าอกเรา ส่วนตรงนี้ เราก็เอามา ใส่แบบนี้ นี่ นี่ครับ ก็น็อตยึดเลยครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้แล้วก็ สมมติว่าสมมติว่ามือผมเป็น สายเป้สะพายเป้ก็สามารถเดินเดินเดินไปได้ อันนี้ก็ สำหรับหนีบหมวกหรือหนีบเป้นะครับผม ราคาก็ไม่กี่บาท เดี๋ยวผมแจ้งราคาอีกทีหนึ่งนะครับ พอดีผมจำไม่ได้ซื้อมาหลายตัว <laughs> ซื้อมาหลายอย่าง ลำดับถัดไปตัวต่อมา ผมจะเป็นตัวเคสกันน้ำครับ เคสกันน้ำ ซึ่งตอนที่ใส่เคสกันน้ำเนี่ย เราต้องแกะเคส ตัวเดิมของมันออกก่อนนะครับ ผมจะแกะเคสตัวเดิมของมันออกปุ๊บ โอเค ดันออก ค่อยๆดึงออกนะครับ บางทีมันจะดึงออกยากนิดนึง อืม โอเค ปุ๊บก็สวมเข้าไป ปุ๊บ ปิด ล็อก อันนี้เคยลงน้ำมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง ลงน้ำทะเลมารอบหนึ่งแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไร นอกจากเคสกันน้ำแล้วเนี่ย มันก็จะมี ทุ่นครับผม ทุ่นสำหรับลอยน้ำ เผื่อ GoPro ของเราร่วงลงในน้ำ จะได้ไม่จมนะครับ มันก็จะลอยอยู่ ส่วน condition ก็ล็อกเหมือนเดิม ล็อก ปกติเลย นี่ครับผม ล็อก แล้วก็สามารถถ่ายในน้ำได้ ไม่ต้องกลัวหล่น หล่นก็ลอยน้ำ โอเค ปุ๊บ ขออนุญาตแกะออกก่อนนะครับ เดี๋ยวรีวิว ของอุปกรณ์เสริมตัวถัดไป โอเค แต่ ถ้าเราจะล็อกเราต้องใส่เคสเหมือนเดิม เพราะว่าที่ตัวกล้องเราไม่มีขายึด เราก็ต้องใส่เคสปกติขึ้นไป โอเค ตัวต่อไปครับ อันนี้จะเป็นตัว ที่ล็อกที่หน้าผากที่หัวนะครับ เราก็จะเอา สวมเข้าไปในหัวของเรา ฟุบแบบนี้ เหมือนกับไฟฉายที่ติดหัวครับ อันนี้กรณีที่ว่าเราอาจจะมีทำกิจกรรม อะไรต่างๆ ที่ว่าอยากให้เห็นมุมกล้องเหมือนที่มองเห็น ก็ยึด ยึดเหมือนเดิม นี่ก็ยึดตอนนี้ปุ๊บก็จะติดที่หัวเรา เราก็จะสวม เข้าไปในหัวเรา แล้วก็เริ่มถ่าย ได้ปกติ สำหรับกิจกรรมที่ ต้องใช้มือใช้อะไร มือจะได้ว่าง ตัวต่อไปก็จะเป็น อ่า นี่ครับ เป็นตัวที่ใช้ ล็อก กับที่หน้าอก อ่า อย่างเช่นที่เวลาเราไปเที่ยวสวนน้ำครับ เราก็จะคล้องกับหน้าอก อันนี้ก็ สะพายกับไหล่ ไหล่พาดที่ไหล่ แล้วก็ไปข้างหลังคือตรงนี้ อันนี้ก็จะอยู่ข้างหน้า ซึ่งตรงเนี้ยมันต้องมี อุปกรณ์เสริมก็คือตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ใช้สำหรับล็อก ล็อกเข้ากับตัว ไอตัวหน้าอกตรงนี้ ก็จะดันลงไปตั้งแก๊กอย่างนี้ครับก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตการติดตั้งให้ดู แล้วก็ดันมันออกมาก่อน โอเค เหมือนเดิมครับ ก็ ล็อกตรงนี้ แต่นี้มันอาจจะมุมไม่ได้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้มันจะกดต่ำไป เราก็ต้องมีตัวเสริม โดยการผมซื้อตัวนี้มาเพิ่ม มาแทนตัวนี้ที่เขาทำมา ผมซื้อตัวนี้มาเพิ่ม ก็จะล็อก ล็อกปุ๊บแบบนี้ โดยที่ว่าเป็น J hook คล้ายๆลูกตัว J นะครับ โอเค ผมก็จะใส่เข้าไป ปุ๊บ ประมาณนี้ ก็ไข ปุ๊บ ได้แล้ว อันนี้ผมก็เอามาล็อก ล็อกตรงนี้นะครับ ดันลงมา ปุ๊บ แบบนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะติดที่หน้าอก อันนี้ก็จะสะพายไหล่ อันนี้ก็จะติดที่หน้าอก วิ่งต่างๆได้ครับ เตะบอลได้ครับ เตะบอลหญ้าเทียมนี่เอาไปถ่ายได้เลย มีการสั่นมีอะไรเรียบร้อย แต่แต่การสั่นเท่าที่ผมสังเกตดูก็คือ กลางวันนะครับ ถ้าแสงเยอะๆจะกันสั่นดี แต่ถ้าเกิดกลางคืนอะแสงน้อยๆอะ กันสั่นจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ ไม่รู้เป็นที่เฉพาะเครื่องผมหรือว่าเป็นทุกเครื่องด้วย แต่ถ้ากลางวันเนี่ยหายห่วงครับ ยังไงก็โอเค นี่ครับอุปกรณ์เสริม น่าจะหมดแล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมผม ส่วนวิธีการโหลดผมก็ใช้ตัวนี้โหลดครับ ก็คือเอาเมม micro เอส ดี card จากกล้อง ที่อยู่ข้างในเนี่ยแกะออกมาใส่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นของเก่าผมนะครับ ไม่ได้ซื้อเพิ่มเพื่อที่เป็นผมใช้ในการโหลด รูปภาพหรือว่าข้อมูลจากไฟล์เพลงไฟล์เนี่ย จากมือถือ เข้าเมม อันนี้ต่อกับมือถือนี้ต่อ อ่าเข้าเมมหรือว่า Type A ของเจ้าตัว เอาไปเปิดฟังเพลงในรถนะครับ